สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชี้เป้ารถน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้ Toyota Corolla Altis นะครับ เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ตอนนี้ที่เห็นนะครับ ที่เหลือต้องไปเช็คนะครับ สมาชิกเป็น Altis ปลดป้ายนะครับ เป็นแท็กซี่นะครับ ลองชมดูได้นะครับ ทำสีมาสวยแล้วครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ไฟหน้าใสๆนี่ครับ มาดูภายในนะครับ นวลเนียนดีนะครับ ก็ดูแลไว้ดีนะครับ เบื้องต้นแจ้งว่ารถใช้งานได้ปกตินะครับ ใครชอบสนใจนะครับ ผมบอกว่าน่าน่าลองมากๆเลยครับ ตัวนี้ดูแลง่ายอะไหล่ไม่แพงครับ ถ้ามันยังใช้งานได้ปกติมาเก็บมาทำทีหลังก็ไม่เจ็บนะครับ ลองชมดูได้เราจะได้ทรงนะครับ ได้ปีแล้วก็ได้สภาพนะครับ มาเก็บทำเอาก็ลองศึกษาหาข้อมูลนะครับ อะไหล่มีเยอะมากๆครับใน Altis ขับในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ ลองศึกษาดูก่อนก็ได้นะครับ คันนี้ไปเจรจาต่อรองนะครับ ผมกระซิบกระซิบนะครับ ท่านได้ยินหรือไม่ ไปทดลองขับ แล้วก็ดูสภาพนะครับ ตรวจสอบให้เรียบร้อย ประเมินดูนะครับ แล้วก็ตัดสินใจ จ่ายเงินขับรถกลับบ้านได้เลยครับ มีจอมาให้ครับ เบื้องต้นเขาก็ทำมาค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่นะครับ สวยแล้วที่เหลือสมาชิกไปตัดสินใจดูหน้างานนะครับ อยู่คลองสามปทุมธานีนะครับ สวยครับ ดูแลมาก็ค่อนข้างจะงามอยู่ครับ ลองชมไปดูตัวจริงก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปี สองพันแปด นะครับ หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดานะครับ น่าสนใจครับ ผมชี้เป้านะครับ ชี้เป้า พี่น้องไปดูไปตรวจสอบนะครับ ดูสภาพให้เรียบร้อย นี่ครับเขาก็จัดทรงไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กภายในก็งามๆทำมาให้ ที่เหลือพี่น้องชอบหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ เราจะได้ทรงนะครับ ได้ปี แล้วก็เรื่องรถที่มันดูแลง่ายๆ ตัวนี้มันก็ไม่จุกจิกครับ ที่เหลือเราต้องไป ดูตอนที่เราไปเช็ครถนี่แหละครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วยตรวจสอบนะครับ จะได้มั่นใจสบายใจนะครับ ก็สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ กระซิบพี่น้องไปต่อรองเอาเองด้วยครับ สวยครับ ทำสีทำอะไรมาให้อย่างนี้ก็น่า มันน่ามากๆเลยครับ ดูไฟก็ใสมา